ไผเอิ้นเจ้า
จะป้อนไปเฮ็ดหยัง
กินแล้วลูกก็บ่ได้ป้อนดอก
ย่านคือหยังนี่ป้อนข้าวนะย่านคือหยังนี่โอ้
เดี๋ยวนะ
กินเองได้กินเอง กินได้อยู่บ่น่ะ มันบ่แข็งบ่บ่หยาบบ่
ย่านได้อยู่ภาพเลยแม่ภาพภาพบ่ ภาพเสื่อมบ่
มาเออหาที่ผมเลย มันก็ได้อย่างนั้นเราเดียว
จักไงจักน้อยปานไหน
ไม่เขา
น้ำ ที่บ่มันบ่ใหญ่โพดบ่ซ้ำเลย
แรงมาก
อ่าสวัสดีเด้อสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสู่ผู้สู่คน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยอีกแล้วเนาะ ตอนนี้ก็นั่งเผาหดข้าวพี่น้องเอ้ย อ่า บ่ายสองโมงพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็คือตามฮีตประเพณีของเรานี่ล่ะอ่าต้องเตรียม นึ่งข้าวนึ่งหยังพ่อพี่น้องเอ้ย ลุกขึ้นมานึ่งข้าวเนาะโอ้ หดข้าวน้อย นี่ก็หม้อน้ำข้าวปุ้น พากันนั่งเผา หวดข้าวสุกแต่ก็ช่วยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศกบเขียดห้อง ฝนตก โอ้ยนอนบ่หลับพ่อพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็นั่งเผาหดข้าวหดน้ำพี่น้องเอ้ย กำลังเริ่มอายขึ้น
มีในปิดเนาะ
ชงกาแฟให้ลุง ระยะกาแฟ นอนบ่หลับพ่อพี่น้องเนาะ แบบนี้แหละเป็นเบียบเป็นงาน นั่งเผาหดข้าวซอยเอื้อยซอยน้อง
ผมมัน
เขาแยกกันไปบนนั่นบนนี่นะ
ไปเลยสิมาแต่งให้
นะมาเบิ่งบรรยากาศพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็กำลังกระเกียมปลูกปลาควัน โอ้ ไปทางไหนแล้วผู้เพิ่นจัดเพิ่นแต่งกันเลย ไปเลาะข้างนอกแล้วบ่ผู้หลานก็นอน ทางนั้นก็นอนเมฆเทพอยู่ อืม ผู้พ่อแม่พี่น้องทางนั้นแต่งโตเลย
ว่าไอ้แม่นอนแล้ว
แต่งแต่งตัวทาตู้ย้อนบ่ย้อนบ่ เอามาเบิ่งทางนี้พี่น้องเอ้ยแม่ครัว
พูดใช้ใช้ให้หน้านะ
นี่แหละนี่แหละ
สาธุ
เขาไม่กินคนเดียวได้นี่
สบายดีเด้
สบายดี
อสบายดีตอนเช้า
สบายดี โดยโดยโดย
โอ้แม่ครัวก็ได้ ผักปอกปอก
แม่ครัวก็เพื่อแต่เพื่อแต่
<laughs> เออ
คิดก็ให้ให้คนจำเอา
โอ
แต่งกินแต่งกิ้นงานแต่งงานแต่ง
ยเฮ็ด งานแต่งหลานสาว
อืม
อืมโหสิ้นละ
แข่งสวัสดิ์
นี่หลานน่ะ เอ้อกินข้าวแต่เช้าแท้นี่
สบายดี
อ๋อนี่แม่ว่าสิหลังลานไว้
สี่โมงพู้นพี่น้องเอ้ยห้าโมงยัง
เพิ่นยังอยู่เขาจักเฮ็ดเพิ่นของแม่เราเลย
อื ม
ยังลูก
ยังแม่เจ้าน้ำเพื่อนนี่ได้นี่ได้นี่นะแต่งเพื่อนนี่
หืม ไผเอิ้นเจ้า
จะป้อนก็เฮ็ดหยัง
กินแล้วลูกก็บ่ได้ป้อนหรอกกินแล้ว
ย่านคือหยังนี่ป้อนข้าวนะย่านคือหยังนี่โอ
เนี่ยเด้อ
กินเอง้ล่ะกินเอง
ลูกกินลูกกิน
กินได้อยู่บ่น่ะ
กินแล้วกินแล้ว
มันบ่แข็งบ่บ่หยาบบ่
ยากได้ยาก
กินได้อยู่
อ
กินได้แข่งก็กินืได้
ม
นี่ตัวนี้น้ำไม่กินคุกที่นี่ก็ได้
ข้าวปั้นข้าวใส่ขนาดบ้านยังสี่นะ
น้ำมัน
ทำไมเจ้ากระปุกเด้สิพอนี่
ไปหลาดไปก้อนไปล้วนไปเล่น
เออปุกเดียวเลย
ลาดบ่ซักบ่ได้ติดบ่ค่ะ
โบเดียวเขาเฮ็ดเก็บ
แบบชุบน่ะ
เก็บทุกดิบไหน
อืม
เขากิน
สุกแน่ดิบแน่
ป้า เอาเฮ็ดผิดเขาเลยป้าเขาเลย
นั่นแหละ
อ๋อไอ้บ่มีผู้เฮ็ดแท้บ่สิยากหยังหม้อคางมันอึดสะเลาเป็นนัวสะเลาเกลือไปดาด
เอาไปเฮ็ด
อืม
มันไม่ถูกกิน
แม่นแม่น
ครึ่งหนึง
กินตามผู้กินสุกกินดิบ
เขาเฮ็ดแบบชุบดิบได้
อืม
บ้านเฮาใจเขา บ้านเฮาก็เฮ็ดบาทเดียวโลดแล้วก็แล้ว
โอ้ยอย่าพิใจแล้วว่าคนสิโนมาเฮ็ดเอาเขาว่าคงไปนอนอยู่นี่เอ้ยผักหอมสิได้
แบบว่า
เหี่ยวไปแล้วผักก็ได้
ซื้อเด้แพง ซื้อหลายโพดนะ
ซื้อในไหนมันก็ซื้อน่ะอันล่างกูล่าง
อื ม หั่นได้ก็ คือว่าแล้วเสียบตา
แล้วป้อนพลานมันนี่ได้ก็เอาผ้าขาวมันไม่ดอง
จากนั้นล่ะที่เขาเข้าก่อนนะว่าแม่
ชี้ชี้ชี้
สี่ผู้
ชี้หน่วย ชี้หน่วยก็
ตายโลดข่อยนั่งไห้แล้วข่อยบ่ได้เมื่อมัน
เรามักงามมักแต่งบ่ได้สอบบ่ได้สนนำไป
โอ้ อื
ไปทางไหนก็ไป
ม
ไปเป็นลูกเป็นเมียหยังมาเฮ้ยจิติเฮ้ย
ซั่นบ่ แม่นอยู่บ่ น่ามาขอสติ๊กข่อยแล้ววันนี้ อ่ะมาเบิ่งประเพณีว่าขวัญ
เฮ็ด
อยู่
ไปแล้วจักบ่เมียน
ปากเซเตรียมเครื่อง
ลืมนี่อยู่จักบ่เมียน
เอาแต่งใส่นี่กูนะ
ลืมลูก
อืม เทียนใส่เทียนใส่
ผู้ที่อ่าล่วงลับหรือว่าญาติพี่น้องที่เสียชีวิตเนาะเพิ่นก็สิไปไหว้หรือว่าไปเอิ้น
เขาดิล่ะ อือฮะ ที่เขาหน้า
ในมื้องานแต่ง อา
ของเจ้าอ่อนแม่
อืม
ฉันบ่เจ้า เด้ประดือมาเลย
แต่งตัวนี้แล้วก่อนมันจะสิเรียก
อ่ะไปเบิ่งผู้ หวดข้าวหวดน้ำบัดนี้พ่อพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งต่อเนาะทางสาวนวลก็ได้ช่วยเพิ่นระยะหนึ่งแล้วเนาะ
มาดีเด้อกินขนม เออนั่งไปไว้มือมา
ก็คือ บ่มีแม่ครัว พี่น้องซอยกัน บรรยากาศโอ้ ฝนก็ตกปล่อยๆ ช่องส่องเบิ่ง ยังจะขวดป่ะนี่ป้า
เพิ่นเลยได้เบิดที่นี่แล้วยัง
ยังสามนี่บ่ อืม
ยังเจ้ามามื้อ
เป็นจั่งใดหม้อต้มหม้ออันนั้นเฮาฟดแล้วบ่ ซีมเบิ่งเด้อรสชาติ ไม้กะล่ามโคลน
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยนั่งคอเข่าเหงานอน
บ่วงคือสิบ่ถึง <laughs> บรรยากาศ
บรรยากาศฝนตก
อ่า บรรยากาศฝนตก อากาศดี อ่ะ ตอนนี้ก็กำลังกะเกียม เครื่องใช้เครื่องสอยหรือว่าอาหารการกิน อืม บรรยากาศกบเขียดฮ้องพี่น้องเอ้ย
สองพัน เอ็มมันเท่าไรเอ็ม เอ็มเท่า วะเท่าเว้ย ฮะ ห้าร้อย
โอ้ยห้าร้อยมันบ่มีดอกเป็นพันกว่าพุ่นน่ะ
กบเสียงกบเสียงเขียดฮ้องพี่น้องเอ้ย
ว้ายบ่ได้ ไม่สี่
เพราะว่าฝน
ห้าร้อยมันสิมา
ตกเนาะ
เปิดเปิด
ฝนตกประมาณสิบเอ็ดสิบสองโมงพี่น้องเอ้ยเที่ยงคืน
เจ้าไปเห็นเฉพาะเอ็มห้าร้อย
บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา ฝนตกมาก็มีเสียงกบเสียงเขียดฮ้อง
สองคนห้า เอาบัตร
สนั่นพรั่นพื้นเนาะ ตอนนี้ก็สี่โมงห้าโมงยังแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย
อันนี้บ่เกินแต่ เห็นว่าขอให้คุย ห้าร้อยบาท
อ่ากำลัง
ยังใหม่หนึ่งเลย เป็นคือกันเลย
แต่งผ้าขวัญ
เป็นแบบเสียงปาก อุ่มอุ่มอยู่ล่างบ่เห็นภาพเลยแม่
ภาพภาพรถ
ภาพเสื่อมบ่
มาเออหาที่ห่มเลย มันจะได้อย่างนั้นเราอย่างจับกันนะ
เด้อ จักไงจักหน่อยปานไหน
ให้อีกเขา
เอาน้ำ
แทนเอง
สิบ่มันบ่ใหญ่โพดบ่ซ้ำเลยนี่
นั่น
อีบ่
เออ
เอา
เดี๋ยวเอาของไปก่อน
เอาเอาเอา
นี่นะอยู่บน
ฮะ
อยากกินหยัง อยากกินหยังอีกล่ะ ตู้พี่ตู้หลานอยากกินหยัง
กินยังกินน้ำลูก
กินน้ำมาจ้ะเย็นให้แน่
น้ำมานะ เห็นไหม
บ่อยากกินน้ำเขียวอีก
น้ำเขียวพี่
น้ำเขียว
เออเราอยากกินน้ำเขียว
เอ อ น้ำเขียวนี่ลูกอันนี้บ่
เดี๋ยวเอาแค่เช็ดเช็ดเช็ดเอาไล่บ่นี่
ป้ากบกอเกิดเกาะยามีซีนหาบหามไปพ่อพี่น้องเอ้ย
ยังไงกูบ่ได้ซีมึงได้กลายไปไกลมาอยู่ตัก เหยียดแข้งเหยียดขาเดี๋ยวขอจะตูอนุญาตได้
ไปทางใด
ผู้ขานี่ไปทางใดก็มาทางใดก็ยาก แข้งเจ็บขา
จะมันว่าจะเอาให้กินนี่ดื้อเออเทียนโอ้
นี่แม่นบ่ได้ดอก
รับอีกว่าน้ำแหละ
อื ม
หูสั่นแท้เด้อ
เนี่ยมัน
กูก็บ่มีบ่ได้ซื้อหากมีอยู่เทียนผึ้ง อยู่เฮือนพุ่น มาข่อยอายแต่ดองเจ้าข่อยลงข่อยบ่ลงข่อยเอาก้นขึ้นก่อน
เจ้า ก่อนแล้วมาตื้อก็เอาคนออกก่อน
กะเกียม วาขวัญ
เออเออที่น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 ี่
เออ
ลุกมาแต่นอนกาพานก็มาแต่มุ้ง
บ้านใจกระดาษแล้วก็บอกว่าแบบ
เฒ่าแก่เพิ่นเฮ็ด
พานไปหาบ่สิไป
อ
แม่นั้นเอาข้าวให้ถึงก่อน
ืม งามแท้นี่เนาะ
อันเอาก้นถึงก่อน
เด้สบายดีไปแน่
โอ้ยผมแม่ตัวหันกัน
สบายดียกมือจะเป็นไงเด้อ
<laughs>
นี่บ่ โอ้ยอยากจะเฮ็ด
เอา ฮะ
เรา เราเอิ้น
เอิ้นไปเอิ้นไป
อ่ะตอนนี้ก็กะเกียมการจัด เครื่องอาหารการกินเนาะยาย ที่โต๊ะตั้ง วาขวัญเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใจมันพอหาตั้งแต่นาน อยาก ให้คุณค่า
บรรยากาศตอนเช้าเนาะตอนนี้ก็กำลัง
วางค่าบนหัวใจ
จัดเครื่องจัดของหรือว่าจัดอาหารการกินมีน้ำดื่มโต๊ะตั้ง ประมาณนี้
อย่าปล่อยเขาไป อย่าอะไรรักเขาหมดเก ลืมน้องบ่ได้ เต็มเต็ม ความคิดหอดน้องนั้นมันทำ ให้เขา ถ้าย้อนเวลา หากน้องมาหวังเป็นคู่
ใกล้สิเสร็จแล้วใกล้สิเสร็จแล้ว
สิเว้า สิอันนั้นเว้าตามตัวจริงก็บ่ทันเคย
<laughs>
อันนี้เอาด่วนๆไปก่อน
หาแล้วก่อนแล้วก่อนภาพคุณพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยติดปิดติดถือ
อ้าว บ่ถือบ่ล่ะ
ติดเด้
โอ้ยเนาะ ดีแล้วสาวเว้าอยู่ปิดๆถึกๆมันข้าว
ให้แต่หนาเราแต่งง่ายหนาเรา
เออหน้าเรียบ
หนาเนี่ย
แล้วก็เป็นสียากเลยเนาะ
ยากตอนนั้นลบเจือสิลบลบให้มันปกปิดหั่นน่ะ
มีหลายอย่าง
ลูกชายสิบโมงลูกชายเจ็ดโมง มันคือเวลาเลย
ได้แล้วป้าป้าเดียวป้าเอ้ย
เซ
ทาสีแก้มให้ก่อนเด้อคำหนึ่งเด้อ
วิทย์นี่ละสิบโมง
โอ้ทวิตนี่เดี๋ยวสิบโมง
อืม
ตอนนี้จังโมงแล้วนี่
ทาสีแก้มไปก่อนเนาะ
มันเจ็ดโมงเลยค่ะ
เจ็ดโมงสิบนาทีเดี๋ยวนี้นี่
ยังช้ายังยังหานาทีเด้อ
โอเค
สิบนาทีแล้วสิบนาทีแล้ว
พอแล้วพอแล้ว พ่อพ่อพ่อ
เติมทางนั้นนะ สติ๊กสติ๊ก <laughs> สติ๊กหายสติ๊กหายอยู่ใช่แล้วสติ๊กบาท อันนี้บ่อ่ะตัวนี้บ่
ว่ามันอันนั้นมันมันสิบ่เข้ากับสีแก้ม เดี๋ยวค่ะ
มีหลายสีได้ของเรา
เข็มขัดก็บ่มี
หึ
เข็มขัด
เข็มขัดบ่เนี่ย เนี่ย
สีสูสีโซ
สีส้มก็หาย อันนี้ให้มีตู้
อีกสี่นาที
ยังสี่นาที
ทันทันสี่นาที
<laughs> อ้าวงามเลยล่ะบัดนี้เดี๋ยวค่อยมาต่อเติมใหม่ โดยพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ทางสนองก็สิได้ขอจบคลิปก่อนพี่น้องเอ้ยไว้พบไว้พอสนองคลิปหน้าเนาะเพราะว่าถ้าสนองก็ ถ้าบ่เตรียมกกเก้าให้ร้านท่าก็คงสิบ่แล้วเนาะเพราะว่า อ่าทางร้านสมสวยเพิ่นมาบ่ทันเพิ่นพี่น้องเอ้ยสวยพอสมควรเนาะ โดยก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะไว้พบไว้พอสนองคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนไว้พี่น้องเอ้ยขอกล่าวคำว่าสบายดี